รู้รับรู้ทัน เมื่อเกิดเหตุแผ่นดินไหวภัยธรรมชาติที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการเอาตัวรอดจากแผ่นดินไหวกันครับ เมื่อเกิดเหตุแผ่นดินไหวสิ่งแรกที่ต้องทำคือ ตั้งสติ สิ่งที่ต้องจำให้ขึ้นใจคือ หมอบ ป้อง เกาะ กรณีที่เราอยู่ในตัวอาคาร สิ่งที่เราต้องทำคือ หมอบ หรือนั่งคุกเข่า นั่งขัดสมาธิหรือยืดขาไปข้างหน้าก็ได้ โน้มตัวไปข้างหน้า กดตัวให้ต่ำที่สุด และหาที่กำบังที่ปลอดภัย อย่างเช่น ใต้โต๊ะ ป้อง เอามือขวาปิดคอ มือซ้ายปิดท้ายทอย เพื่อกันของหล่นใส่ เกาะ หาที่กำบังที่ปลอดภัย อย่างเช่นใต้โต๊ะ เกาะโต๊ะ และจับยึดให้มั่น รอจนกว่าสถานการณ์แผ่นดินไหวจะหยุดนิ่ง เราถึงค่อยพาตัวเอง ออกไปยังจุดที่ปลอดภัย เมื่อแผ่นดินไหวสงบนิ่งแล้ว เราจะออกนอกอาคารอย่างไร สิ่งแรกมองหาบันได ย้ำใช้บันไดปลอดภัยที่สุด เพราะการใช้ลิฟต์นั้นจะมีความเสี่ยง หากไฟฟ้าดับจะติดค้างภายในลิฟต์และมีอันตรายเกิดขึ้นตามมาได้ เมื่อออกนอกอาคารมาแล้วต้องหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้ เสาไฟฟ้า ป้ายโฆษณา ต้นไม้ใหญ่ หรืออาคารสูง ซึ่งอาจพังถล่มหรืออาจมีวัตถุบางอย่างร่วงหล่นทับใส่ตัวเราได้ ถ้าหากว่าเรากำลังอยู่ในรถในที่โล่งแจ้งกำลังขับรถอยู่แล้วเกิดแผ่นดินไหว สิ่งที่เราต้องทำก็คือ ต้องหยุดรถให้นิ่งสนิท รอจนกว่าแผ่นดินไหวจะสงบ แล้วจึงค่อยขับรถไปต่อ ข้อมูลเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญ เมื่อเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหว เราก็จะสามารถรับมือและเอาตัวรอดได้อย่างแน่นอน มีสติ รู้รับ รู้ทันยึดหลัก หมอบ ป้อง เกาะ